ทนายตั้ม นายสิทธาเบี้ยบังเกิดกำลังเผชิญวิบากกรรมโถมใส่ นอกจากถูกอัยการสั่งฟ้องเรียบร้อยแล้ว คดีฉ้อโกงพี่อ้อยจตุพรอุบลเลิศ ล่าสุดยังถูกเชือดจากสภาทนายความแห่งประเทศไทย ลงโทษห้ามเป็นทนายความนาน 3 ปี ในการประชุมเมื่อวันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา เป็นการเห็นชอบตามที่คณะกรรมการมัญญาทนายความของสภาทนายความมีมติมาอีกที ชี้ว่าทนายตั้มมีความผิดจริง กรณีถูกร้องเรียนเกี่ยวกับคลิปลับ ผู้กำกับโจ้พันตำรวจเอกทิติสรอุทนผล เหตุเกิดเมื่อปี 2564 นับเป็นคดีแรกในชีวิตของทนายตั้มที่ถูกสภาทนายความสั่งลงโทษ แม้จะเป็นการพิจารณาสอบสวนที่ค่อนข้างล่าช้า แต่ก็ตรงตามสำนวนที่ว่ามาช้าดีกว่าไม่มา ก็เป็นไปได้ว่าสภาทนายความเพิ่งจะกล้าหือกับทนายตั้มก็ตอนทนายตั้มหมดสภาพแล้วอย่างในเวลานี้ หากเขายังคงเป็นทนายเซเลบปากกล้าอยู่นอกคุก คดีนี้อาจล่าช้าไปถึงไหนต่อไหน แต่พอเริ่มมีคดีแรกก็อาจมีคดีที่ 2 ที่ 3 ตามมา โดยรายงานข่าวจากสภาทนายความระบุว่า ทนายตั้มมีคดีร้องเรียนกรรมการมัญญาทนายความค้างอยู่นับ10เรื่อง แต่ละเรื่องล้วนเป็นข้อหาหนัก สมฐานะของโจรในคราบทนายอย่างทนายตั้มทุกประการ สุดท้ายอาจถึงขั้นถูกลบชื่อจากการเป็นทนายความตลอดชีวิตได้เลย ทั้งนี้ความผิดของทนายความตามบทบัญญัติของคณะกรรมการมัญญาทนายความมีด้วยกัน 3 สถาน 1. ภาคทัณฑ์ 2. ห้ามเป็นทนายความมีกำหนดไม่เกิน 3 ปี และ 3. ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ ที่เป็นตลกร้ายก็คือ คนที่ร้องเรียนทนายตั้มจนถูกลงโทษรุนแรงขนาดนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน เพื่อนรักนักล่อของทนายตั้มนั่นเอง ทนายจุกรู นายเดชากิติวิทยานันท์เป็นคนยื่นกรรมการมัญญาทนายความ ให้สอบสวนทนายตั้มคดีโจ้ถุงดำ โดยหลังเกิดคดีนี้ ทนายเดชากับทนายตั้มเปิดศึกทางโซเชียลกันอย่างดุเดือด เวลานั้นเป็นทนายตั้มที่กล่าวหาทนายเดชา ได้คลิปลับถุงดำเป็นคนแรก แต่ไม่ยอมไปแจ้งตำรวจ หรือเอามาเปิดให้สาธารณชนเห็น ซึ่งทนายตั้มกล่าวหาทนายเดชาจ้องจะตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้เพราะได้คลิปก่อนใคร แต่ไม่รีบปล่อย ส่วนทนายตั้มซึ่งได้คลิปทีหลัง กลายเป็นคนได้เปิดก่อน โกยคะแนนนิยมไปเต็มๆฉวยจังหวะที่ทนายจุกรูมั่วแต่รีรอ ซึ่งทนายเดชาก็ตอบโต้ข้อกล่าวหานี้ว่า เขาไม่ได้ไปตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้แต่อย่างใด โดยอ้างว่าที่ไม่รีบแพร่คลิป เพราะกลัวคนผิดจะหลบหนี เกิดความเสียหายแก่รูปคดี จากนั้นทั้งคู่ก็ค้าความกันนัว ฟ้องกันไปฟ้องกันมา ด่ากันไปด่ากันมา ทนายเดชาถึงกับด่าทนายตั้มออกทีวี ว่าเป็นหมาขี้เรื้อน แต่พอปี 2565 สองทนายโซเชียลกลับลำมาจูบปากกันยอมถอนฟ้องซึ่งกันและกันจนหมดจนกลายมาเป็นเพื่อนไม่ทิ้งกันในคดีฉ้อโกงพี่อ้อยอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทนายเดชาถอนฟ้องไม่ได้ก็คือการไปร้องเรียนกรรมการมรรยาททนายความนี่เองเพราะระเบียบของที่นี่ไม่เหมือนศาลถ้าร้องแล้วก็คือร้องเลยถอนคืนไม่ได้ยอมความกันไม่ได้สุดท้ายทนายตั้มเลยมาถูกเชือดด้วยน้ำมือของเพื่อนรักเข้าตำราเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของแท้ซึ่งจริงๆก็ไม่แน่ชัดว่ามีคดีที่ทนายตั้มร้องเรียนทนายเดชาไว้กับกรรมการมรรยาททนายความหรือไม่ถ้าทนายตั้มเคยร้องเรียนไว้ล่ะก็คดีนั้นก็จะยังคงอยู่ถอนไม่ได้เลิกไม่ได้เช่นกันจริงๆแล้วทนายตั้มถือว่าเด็กๆที่ถูกร้องเรียนกรรมการมรรยาทคาไว้นับ10เรื่องเพราะทนายดังบางคนโดนประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากพฤติกรรมนอกรีตร้องเรียนไว้เกือบ300คดีจะเห็นว่าทนายเดชานั้นใช้ช่องทางร้องเรียนกรรมการมรรยาททนายความเป็นเครื่องมือในการจัดการทนายความฝ่ายตรงข้ามขณะเดียวกันเมื่อตัวเองถูกประชาชนใช้ช่องทางนี้ในการเอาผิดทนายเดชาจะไม่ค่อยรอผลการพิจารณาแต่จะชิงฟ้องคนร้องเรียนทันทีให้กลายเป็นคดีอีรุงตุงนางเหมือนอย่างที่อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์โดนมาจนน่วมแต่ค่อยๆแกะค่อยๆต่อสู้คดีจนเอาชนะทนายเดชามาได้ทีละคดีจนสร้างตำนานฮือฮาอาจารย์เคมีชนะเนติบัณฑิตอีกคนที่ถูกทนายเดชาใช้วิธีการชิงฟ้องก็คือสนธิ ลิ้มทองกุลและคณะซึ่งเดินทางไปยื่นร้องกรรมการมรรยาททนายความให้สอบสวนทนายเดชาจากกรณีไลฟ์สดและให้สัมภาษณ์ข้อมูลเท็จกับสื่อเกี่ยวกับสนธิ ลิ้มทองกุลทนายเดชาฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งจากสนธิ ลิ้มทองกุลเป็นเงินถึง1 ล้านบาทจากการไปยื่นร้องกรรมการมรรยาททนายความแม้แต่อุปนายกของกรรมการมรรยาทที่เป็นคนต้อนรับคณะของสนธิ ลิ้มทองกุลตามหน้าที่ก็ไม่วายโดนหางเลขถูกทนายเดชาฟ้องมัดรวมไปด้วยทั้งนี้ทนายเดชาฟ้องสนธิ ลิ้มทองกุลในคดีละเมิดทางแพ่งไม่ใช่คดีอาญาเนื่องจากตามพระราชบัญญัติทนายความพุทธศักราช 2528 มาตรา 61 บัญญัติไว้ว่าให้กรรมการมรรยาททนายความเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาการที่กรรมการมรรยาทรับร้องเรียนพฤติกรรมของทนายความคนใดจึงได้รับการคุ้มครองทางอาญาทนายเดชาเลยใช้การฟ้องแพ่งเป็นเครื่องมือป้องกันตัวในด้านที่ทนายเดชาตกเป็นผู้ถูกฟ้องคดีบ้างจากกรณีที่สนธิ ลิ้มทองกุลใช้สิทธิฟ้องทนายเดชาหมิ่นประมาทในการไลฟ์สดพูดกลด่ากล่าวหาใส่ร้ายสนธิหลายต่อหลายเรื่องต่อสาธารณะซึ่งเรื่องทั้งหมดเป็นความเท็จทนายเดชาคงคิดว่าถ้าขืนเป็นจำเลยในคดีที่สนธิฟ้องมีโอกาสแพ้และตายเพราะปากแน่นอนเลยเอ่ยปากขอให้ศาลไกล่เกลี่ยยอมความเนื่องจากไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนทนายเดชาส่งสารมาขนาดนี้คงหวังจะให้สนธิให้อภัยแต่คงไม่ง่ายเพราะผู้เฒ่าสนธิย้ำหนักแน่นและไม่เปลี่ยนใจคดีทนายเดชาต้องสุดซอยเท่านั้น